พิธีการประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์ ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร 20
ประกาศเจตนารมณ์ ขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์กรมสรรพากร ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร 20 เพื่อให้การขับเคลื่อน กรมสรรพากรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบมอบใจบริการ หรือ HAS ตามประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อน กรมสรรพากรคุณธรรมลงวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2561 สำเร็จตามวัตถุประสงค์ สำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร 20 จึงประกาศคุณธรรมอัตลักษณ์และจริยปฏิบัติของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร 20 และสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาวังทองหลางดังนี้ ซื่อสัตย์ ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ปฏิบัติงานภายใต้กฎหมาย
ปฏิบัติงานภายใต้กฎหมาย
ระเบียบและแนวทางปฏิบัติ
ระเบียบและแนวทางปฏิบัติ
มอบใจบริการ
มอบใจบริการ
ปฏิบัติต่อผู้รับบริการ
ปฏิบัติต่อผู้รับบริการ
ด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรม
ด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรม
ประกาศณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2562
Honesty คำนี้คือความซื่อสัตย์ ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ใฝ่ศึกษาหาความรู้ตามแนวทางได้ เป็นตัวอย่างความโปร่งใสไว้ใจกัน Accountability คำนี้คือรับผิดชอบ ต่อหน้าที่และมีความกระตือรือร้น ต่อการงานเวลาและอุทิศตน ให้เป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่ Service mind คำนี้มอบใจบริการ จิตเบิกบานยิ้มแย้มหน้าตาสดใส สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้อมกายใจ วาจาถามไทย ยินดีให้บริการ สามคำนี้คือสามคำจำให้มั่น รวมเรียกกันอัตลักษณ์กรมสรรพากร HAS อ่านว่า has ขอวิงวอน ให้พวกเราท่องสามคำจำขึ้นใจ Honesty คำนี้คือความซื่อสัตย์ ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ใฝ่ศึกษาหาความรู้ตามแนวทางได้ เป็นตัวอย่างความโปร่งใสไว้ใจกัน Accountability คำนี้คือรับผิดชอบ ต่อหน้าที่และมีความกระตือรือร้น ต่อการงานเวลาและอุทิศตน ให้เป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่ Service Mind คำนี้มอบใจบริการ จิตเบิกบานยิ้มแย้มหน้าตาสดใส สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้อมกายใจ วาจาถามไทย ยินดีให้บริการสามคำนี้คือสามคำจำให้มั่น รวมเรียกกันอัตลักษณ์กรมสรรพากร HAS อ่านว่า has ขอวิงวอน ให้พวกเราท่องสามคำจำขึ้นใจ ให้พวกเราท่องสามคำ จำขึ้นใจ